สวัสดีค่ะ เบลล่า ราณี เขิน แม่ปราณีชื่นชมวิล ชวิณ เปิดคุณสมบัติคนจีบลูกสาว หัวใจไม่ว่างอีกต่อไปชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วกับความรักครั้งใหม่ของซุปเปอร์สตาร์สาวเบลล่า ราณีแคมเปนกับไฮโซหมื่นล้านทายาทตระกูลดังวิล ชวิณ เจียรวนนท์ที่ตอนนี้ทั้งสองคนกำลัง ศึกษาดูใจกันอยู่ ล่าสุด สิบสอง มิถุนายน สาวเบลล่าได้ควงแขนคุณแม่ปราณีมาออกงานอีเวนต์แห่งหนึ่ง งานนี้ก็ได้มีโอกาสอัปเดตความรักอีกด้วย ด้านคุณแม่ก็ไฟเขียวให้กับความรักครั้งใหม่ของลูกสาว แม่ปราณีถามว่าอยากเห็นลูกสาวมีครอบครัวไหม ก็อยากค่ะ สเปคลูกเขยต้องรักครอบครัว แล้วก็ใส่ใจ ไม่เจ้าชู้ ที่ไปร่วมโต๊ะมาเขาใส่ใจไหม ดีค่ะเป็นคนดี เบลล่า นี่คือทุกคน ลวงแม่ดิฉันมาถามเหรอ แม่ปราณี ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ ไฟเขียวไหม แม่ปราณี ถามว่าไฟเขียวไหม เขียวเขียว เบลล่า แม่อย่าไปบอกเขาสิ จุ๊จุ๊
แม่ปราณี ฮ่องกงไม่ใช่ทริปแรก เจอที่วัดแล้วไงคะ ทำบุญงานบุญต้องเจอค่ะ ผู้จัดการโพสต์คลิป เบลล่า ค่ะ เปิดตัว ไม่ค่ะ คือเห็นคอนเทนต์นี้มาก่อนมันน่ารักดี เลยมาถ่ายเล่นกัน เป็นโมเมนต์ เขาเขินค่ะ ทุกคนในโต๊ะก็หัวเราะกัน เขาเข้ากับเพื่อนๆเราได้ค่ะ เพื่อนๆทุกคนก็ให้กำลังใจแหละ ตอนนี้ช่วงเรียนรู้กัน เบลล่า แม่คือเป็นช่วงที่เรียนรู้กัน แม่ปราณีต้องใช้เวลา คุณทัตโตมีเดียค่ะ